สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เรื่อง ทิ้งขยะให้ถูกสี ดีต่อโลก ดีต่อเรา จัดทำโดย นางสาวภัสส์กุญช์ ภู่พวง โรงเรียนปรีชานุศาสน์
เด็กๆ เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเราต้องแยกขยะ
การแยกขยะมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพื่อลดปริมาณขยะที่ต้องกำจัด ลดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมการนำทรัพยากรกลับมาใช้ใหม่ ประหยัดพลังงานและทรัพยากรธรรมชาติ ตลอดจนช่วยลดต้นทุนการจัดการขยะ และลดความเสี่ยงด้านสุขภาพจากการปนเปื้อนของขยะอันตราย
ถังขยะสี่สี การแยกขยะก่อนทิ้งดีต่อโลก
เรามารู้จักประเภทของขยะหลักกันก่อนนะคะ ถังขยะสีเขียว ขยะอินทรีย์ ถังขยะสีน้ำเงิน ขยะทั่วไป ถังขยะสีเหลือง ขยะรีไซเคิล และถังขยะสีแดง ขยะอันตราย
ขยะอินทรีย์ คือขยะที่เน่าเสียและย่อยสลายได้ตามธรรมชาติอย่างรวดเร็ว ซึ่งส่วนใหญ่เป็นขยะที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมในครัวเรือนและการเกษตร ซึ่งสามารถนำไปทำปุ๋ยหมักชีวภาพได้
เช่น เศษอาหาร เปลือกผักผลไม้ ใบไม้ กิ่งไม้ หญ้า วัชพืช ซึ่งสามารถนำไปทำปุ๋ยหมักเพื่อใช้บำรุงดินได้
เราต้องทิ้งขยะเหล่านี้ลงในถังขยะสีเขียวนะคะ
ขยะทั่วไป คือขยะที่ไม่สามารถย่อยสลายได้ และไม่คุ้มค่ากับการนำไปรีไซเคิล
เช่น พลาสติก โฟม กล่องอาหารที่เปื้อนน้ำมัน ถุงพลาสติกเปื้อนเศษอาหาร ซองบะหมี่สำเร็จรูป ช้อนส้อมพลาสติก
ขยะเหล่านี้เราต้องทิ้งลงในถังขยะสีน้ำเงินนะคะเด็กๆ
ขยะรีไซเคิลคือวัสดุเหลือใช้ที่สามารถนำกลับมาแปรรูป เพื่อผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ได้ โดยผ่านกระบวนการเช่น การหลอม การแยกส่วน และการปรับปรุงคุณภาพ
เช่น กระดาษแก้ว โลหะ พลาสติก และอลูมิเนียม เศษผ้าเก่าที่ไม่ใช้แล้ว ซึ่งการคัดแยกขยะรีไซเคิลช่วยลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติและพลังงาน
ขยะเหล่านี้จะต้องทิ้งลงในถังขยะสีเหลืองนะคะเด็กๆ
ขยะอันตรายคือขยะที่มีองค์ประกอบของสารเคมีอันตราย หรือมีคุณสมบัติที่เป็นอันตราย ก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว
ได้แก่ หลอดไฟทุกชนิด ถ่านไฟฉายและแบตเตอรี่ กระป๋องสเปรย์ ขวดน้ำยาทำความสะอาดต่างๆ ยาและเวชภัณฑ์หมดอายุ อุปกรณ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์
ขยะเหล่านี้เป็นขยะอันตราย เด็กๆ ไม่ควรเข้าใกล้นะคะ
ขยะอันตรายต้องทิ้งลงในถังขยะสีแดงนะคะ
การคัดแยกขยะมีประโยชน์มากมาย ช่วยให้สิ่งแวดล้อมในบ้านและชุมชนสะอาดขึ้น ลดแหล่งเพาะพันธุ์ของแมลงที่เป็นพาหะนำโรค และยังเป็นการปลูกฝังนิสัยที่ดีให้แก่ตนเองและสมาชิกในครอบครัว ในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม การแยกขยะเป็นเรื่องง่าย ๆ ที่ทุกคนทำได้ และส่งผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ต่อคุณภาพชีวิต และโลกใบนี้อย่างยั่งยืน
เรารู้จักการแยกขยะกันแล้ว ต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆ ไปเล่นเกมกันนะคะ เด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ
ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
เด็กๆ คิดว่าเศษอาหาร เราควรทิ้งที่ถังขยะสีอะไรดีคะ
คำตอบคือถังขยะสีเขียวนั่นเองค่ะ เก่งมากๆ เลยค่ะ
ข้อต่อไป กล่องโฟม เด็กๆ คิดว่าเราควรทิ้งที่ถังขยะสีอะไรดีคะ
ใช่แล้วค่ะ กล่องโฟม เราควรทิ้งขยะลงในถังขยะสีน้ำเงิน เด็กๆ เก่งมากๆ เลยค่ะ
แล้วเด็กๆ รู้ไหมคะว่า ลังกระดาษ เราควรทิ้งใส่ถังขยะสีอะไรดีคะ
ใช่แล้วค่ะ เราควรนำไปทิ้งใส่ถังขยะสีเหลือง เด็กๆ เก่งมากๆ เลยค่ะ
ต่อไป ยาฆ่าแมลง เด็กๆ คิดว่าเราควรใส่ถังขยะสีอะไรดีคะ
ใช่แล้วค่ะ เราควรใส่ถังขยะสีแดง เด็กๆ เก่งมากๆ เลยค่ะ
ข้อต่อไป หลอดไฟแตกกับสายไฟที่ขาดควรใส่ถังขยะสีอะไรดีคะ
ใช่แล้วค่ะ เราควรใส่ถังขยะสีแดง เด็กๆ เก่งมากๆ เลยค่ะ
เด็กๆ ดูข้อต่อไปนะคะ เด็กๆ ดูสิคะว่า ขวดน้ำพลาสติกและกระป๋อง เราควรใส่ถังขยะสีอะไรดีคะ
ถูกต้องค่ะ ขวดน้ำพลาสติกและกระป๋องเป็นขยะรีไซเคิล เราต้องทิ้งลงในถังขยะสีเหลืองนั่นเอง เด็กๆ เก่งมากๆ เลยค่ะ
ข้อสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ ลองดูสิว่า แก้วน้ำพลาสติก และถุงขนมนั้น เราควรทิ้งลงในถังขยะสีอะไรดีคะเด็กๆ
ใช่แล้วค่ะ เราต้องทิ้งลงในถังขยะสีน้ำเงินนั่นเอง เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ
เด็กๆ ต้องเรียนรู้การแยกขยะ เพราะโลกของเรากำลังเจอกับปัญหาของถุงพลาสติก และปัญหาขยะล้นเมืองในปัจจุบัน ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป หากแต่เป็นเรื่องที่เราสามารถแก้ไขได้ด้วยสองมือเรา ตั้งแต่ในบ้านเราเอง เด็กๆ คือพลังสำคัญที่จะเปลี่ยนให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้น
เด็กๆ อย่าลืมกลับไปแยกขยะก่อนทิ้งด้วยนะคะ ทิ้งขยะให้ถูกสี ดีต่อโลก ดีต่อเรา บ๊ายบายนะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่นะคะ